เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมาง เพื่อนเพื่อนๆเคยได้ยินไหมฮะเพลงนี้นะครับชื่อเพลงดาวประดับใจนะครับ ซึ่งคุณดอนสรเบียบนะฮะ ท่านนำมาร้องนะครับแล้วก็ต้นฉบับนะฮะก็มาจากอาจารย์ธานิมูระชินจินะครับซึ่งข่าวนะครับเมื่อเมื่อวานนี้นะครับอาจารย์ท่านก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็อายุเจ็ดสิบสี่นะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินนะฮะจริงๆต้นฉบับชื่อเพลงซูบารุนะครับ ท่านที่อยู่รุ่นๆนะฮะอาจจะเคยได้ฟังนะครับแล้วก็จริงๆผมเปิดฟังนะฮะเสมอเลยนะครับของอาจารย์ท่านนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเข้ามาเข้ารายการก่อนนะฮะ สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่สิบแปดนะฮะเดือนตุลานะครับเข้าเลยกลางเดือนแล้วนะฮะวันนี้นะครับดาวอาทิตย์ย้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยมันมีเหตุผลกลใดแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นนี่ต้องบอกก่อนนะฮะว่า เนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ย้ายนะครับรอบนี้นะฮะลองเข้าไปชมได้นะครับมันก็จะมีอยู่ สองเรื่องนะครับเด่นๆนะฮะคือข่าวดีฮะสองเรื่องนะครับที่ดาวอาทิตย์ย้ายในทุกราศีนะครับผมบอกว่าเวลาดาวย้ายนะครับมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีครับมันไม่มีอะไรที่แบบแย่ทุกเรื่องนะครับมันยากมากเลยที่มันเหมือนกับเหรียญมีสองหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีครับฉะนั้นวันนี้เอาเรื่องข่าวดีๆก่อนนะฮะก็ลองเข้าไปชมได้นะฮะนี่สิบสองราศีไม่แน่ใจว่าผมลงครบไปยังนะฮะก็ลองเข้าไปดูนะฮะ ก็สิบสองราศีนะครับมันมีเรื่องดีๆนะโหว่าดาวอาทิตย์ย้ายเรื่องไม่ดีมันก็มีแหละนะครับหรือว่าเรื่องเหนื่อยๆเรื่องแย่ๆเรื่องที่อับเฉานะฮะอยากฟังหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยฮะเพราะว่าบางทีเรื่องที่ต้องเหนื่อยหนักๆอะไรเงี้ย ผมว่าเราก็เจอชีวิตแบบนี้มาเยอะนะฮะเหนื่อยมันหนักมันแย่เงินมันหมดอะไรเงี้ยคือผมว่า เรารู้แหละว่าต้องระวังอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเออเรื่องดีๆเนี่ยมันน่าสนใจเราจะได้โฟกัสเรื่องนั้นนะฮะเรื่องดีๆมันก็ได้ทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับโอเคเนาะวันนี้นะครับเรื่องของ ฤกษ์งามยามดีครับมีนะฮะวันนี้ฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะครับการเริ่มต้นเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเด่นนะฮะเรื่องของการแก้ปัญหานะครับวันนี้ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญฮะก็ใช้วันนี้ได้นะครับรวมถึงถ้าใครที่ตั้งใจนะครับอยากจะ เริ่มต้นกิจการนะฮะหรือว่าจะคุยเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญ สั่งงานยิงไอโฆษณานะครับหรือว่าคุยกับคู่ค้าคู่เจรจานะฮะก็สำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำสวยทำหล่ออ่าวันนี้พอได้อยู่นะฮะใครที่แบบจะตัดผมแต่ง เสื้อผ้าใหม่นะฮะหรือว่าทรงผมสีผมนะครับได้หมดนะฮะแล้วก็เข้าร้านเสริมสวยนะแล้วก็เข้าสถานเสริมความงามนะครับในทุกรูปแบบเลยนะฮะแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของซื้อของที่สำคัญสำคัญนะฮะบางทีเราซื้อของอะไรมาแล้ว เราก็ไม่อยากที่จะเจอประเภทแบบต้องเอาไปเคลมเนาะหรือประกันนะฮะก็ใช้ฤกษ์นะครับในการซื้อของวันนี้ได้นะครับประมาณนี้นะฮะโอเคนะ แล้วก็เลขกสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขหนึ่งนะครับอ่าเริ่มที่หนึ่งนะครับต่อมานะครับเลขห้านะครับ หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ดนะครับน่หนึ่งห้าเก้าเจ็ดถูกต้องครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าวันนี้เลี่ยงๆนะครับคือเลขสามนะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีนะฮะสีแรกคือสีแดงนะครับสีต่อมาคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีขาวนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับคือสีน้ำตาลนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะฮะหรือว่ามักไม่ค่อยใช้กันนะฮะคือสีชมพูนะครับ เลี่ยงสีชมพูสีเดียวนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายนะครับเอาจริงนะถ้าดูในดวงเมืองนะครับมันจะมีเรื่อง เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำร้ายกันนะฮะก็ยังแรงขึ้นอยู่นะครับอันนี้ก็เรียกว่าแรงขึ้นไม่แพ้เดิมนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาย้ายนะฮะมาเจอดาวอังคารนะฮะในดวงเมืองนะครับหรือว่าจะเป็นดวงคนก็ได้นะครับผมก็เลยเตือนว่าเอาช่วงนี้นะ ระมัดระวัง เรื่องการถูกทำร้ายนะฮะเรื่องของความรุนแรงนะครับอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงนะฮะแล้วก็ระวังการขับรถนะครับใครที่ทำอะไรก็ตามที่ อาชีพที่ต้องเสี่ยงๆนะฮะหรือว่าใครที่จะเล่นอะไรที่เสี่ยงๆนะครับระมัดระวังหน่อยนะฮะบางทีมันจะมีเหตุหรืออุบัติเหตุได้นะครับถึงไม่ใช่ เรื่องของเสี่ยงๆนะครับบางทีเราขับรถนะครับ อุบัติภัยเกี่ยวข้องกับรถอุบัติภัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟืนไฟนะครับแล้วก็เรื่องการทำร้ายนะฮะร่างกายใหม่แล้วนะฮะตัวเราเองนะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับเนี่ยดวงเมืองใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับ แล้วก็ฟืนไฟนะอันนี้ที่เตือนนะครับเพราะว่า บางทีเราอยู่บ้านนะฮะเราก็ระวังนะฮะบางทีแต่ว่ามีใครที่อยู่ในบ้านแล้วด้วยนะครับอ่าก็เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณย่าตายายนะครับบางทีหรือว่าลูกหลานนะฮะบางที ก็มีการหลงลืมนะครับเปิดกงเปิดแก๊สหรือว่าเสียบปลั๊กไฟนะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ safe safe ด้วยนะครับหรือว่าบางบ้านสายไฟเก่าแล้วนะครับมันก็ลัดวงจรได้นะครับก็ดูแลเรื่องราวเหล่านี้กันด้วยนะครับถามว่าซีเรียสไหมฮะก็ค่อนข้างซีเรียสนะครับแล้วก็อยากให้ดูแลนะครับตัวเราแล้วก็เตือนเตือนคนในบ้านนะฮะด้วยนะแล้วก็คนใกล้ตัวเรานะครับเรื่องของร่างกายเรื่องของการขับรถเรื่องของอารมณ์นะฮะอารมณ์ร้อนเพราะอารมณ์ร้อนเนี่ยมันจะ ปากมันจะไวนะฮะพอปากไวมันก็ชวนทะเลาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายขึ้นนะครับแต่นะฮะในคลิปนี้ก็เรียกว่าหนึ่งเดือนนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับเดือนตุลาถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับก็ไปดูว่ามีสองเรื่องดีๆที่มันชื่นใจอะไรได้บ้างนะฮะ เออช่วงนี้หนาวๆเนาะเพื่อนๆสังเกตไหมเช้าๆนะครับผมว่าจริงๆมันยังไม่แบบหนาวชัดเจนเพียงแต่ว่ากลิ่นไอความหนาวนะฮะมันจะมีกลิ่นนะกลิ่นฝนอ่ากลิ่นดินอ่าหรือกลิ่นหนาวนะครับเนี่ยฮะผมว่าอากาศหรือว่าบรรยากาศของหรือแสงก็ได้นะฮะแสงของหน้าหนาวนะฮะเริ่มเริ่มมานะครับ รู้ว่าเรา อายุมากเลยก็ไม่รู้นะฮะคือบางทีนะเออแสงแบบนิดนึงนะฮะพอรู้แล้วว่าเออใกล้หนาวแล้วนะหรือว่าบรรยากาศบางอย่างนะฮะมันจะมีตัวบ่งบอกนะครับคือมันไม่ต้องแบบชัดเจนหรือเข้าหน้าหนาวแล้วแล้วมันถึงจะรู้นะฮะดูมันแป๊บเดียวลองมองแสงมองอากาศหรือได้กลิ่นอะไรพวกนี้ฮะเนี่ยมันเข้าหน้าหนาวนะฮะ แต่ว่าบางพื้นที่นะฮะก็ยังมี ฝนนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำท่วมบางพื้นที่แต่จริงๆนะผมว่าบางอำเภอบางตำบลเนี่ยนะฮะฝนตกทีไรก็ น้ำท่วมนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับถนนสูงกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ทำให้น้ำไปขังอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับแล้วก็พอหน้าแล้งก็แล้งอีกนะฮะ เนาะบางทีมันก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะฮะแต่ละพื้นที่แตกต่างกันนะครับดูแลร่างกายด้วยนะฮะผมว่าช่วง ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยคนจะป่วยกันได้ง่ายนะฮะเพราะว่าอากาศชื้นของฝนก็ยังมาอากาศหนาวก็เข้ามาตลบด้วยนะครับมันก็จะป่วยกันได้ง่ายนะครับดูแลร่างกายกันด้วยนะฮะ เออวันก่อนนะครับผมไป ตลาดอตกนะครับไป ซื้อของนะฮะก็ไปเจอนะฮะช่วงนี้แปลกนะ ไปกี่ทีก็เจอ เอฟ ซี นะฮะทุกครั้งเลยนะครับในช่วงนี้ก็ได้คุยกันนะฮะก็มีมีหลายแบบนะฮะบางที่บางทีไปแล้วเจอเจอหลายท่านก็มีนะครับเดินไปก็เจอก็เจอก็เจอก็แปลว่ารายการเรามันก็ค่อนข้างแพร่หลายเนาะก็ดีใจนะฮะที่ได้พบเจอแล้วบางทีผมก็ไม่ค่อยได้คุยนะครับเพราะว่าบางทีแบบเจอแล้วเราต่างคนต่างรีบนะครับก็ได้ทักทายนะฮะแล้วก็มีถ่ายรูปบ้างนะครับแล้วก็ แยกย้ายนะฮะก็ทักทายนะฮะถ้าใครที่เจอจะคุยหรือว่าจะถามอะไรก็พอได้อยู่นะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะฮะที่บอกว่าดาวอาทิตย์ย้ายนะครับมันก็มีอย่างหนึ่งนะฮะที่ต้องเตือนคือผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะจริงๆดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งผู้นำนะฮะหรือว่าดาวแห่งเสาหลักนะฮะเสาหลักของบ้านเสาหลักของครอบครัวเสาหลักของออฟฟิศบริษัทนะฮะหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ เรียกว่าผู้ใหญ่ผู้นำนะฮะมันจะเป็นดวงที่อ่อนพลังนะครับทำให้ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีเหตุให้ เสียชื่อเสียงนะฮะหรือว่ามีเหตุให้อุบัติภัยอะไรเงี้ยฮะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่อยู่ในสถานะของผู้นำนะฮะหรือว่าใครที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวคอยเตือนท่านด้วยนะฮะถ้าใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนาะก็คอยเตือนแล้วก็คอยดูแลคอยสังเกตท่านด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ จริงๆดาวอาทิตย์นะมันคือดาวแห่งคนที่มีชื่อเสียงนะครับถ้าเป็นตัวแทนนะฮะเพราะฉะนั้น จากนี้ก็จะมีเหตุให้คนที่มีชื่อเสียงนะครับในแต่ละวงการนะฮะก็จะมีเหตุป่วยไข้ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลหรือว่าล้มหายตายจากนะครับเราก็ ดูแลตัวเราเองกันเป็นพิเศษด้วยแล้วกันนะครับในช่วงนี้อย่าประมาทนะฮะนี่ผมก็ห่วงหลายๆท่านเลยนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายแบบนี้นะฮะแต่เรื่องดีๆก็มีเข้าไปดูได้นะครับประมาณนี้นะฮะหลักๆกันในช่วงนี้นะฮะที่ดาวอาทิตย์ย้ายครับ อย่างที่บอกว่าสัปดาห์นี้นะฮะมีทั้งดาวพุธย้ายดาวจันทร์ย้ายจันทร์ย้ายอยู่ปกติแล้วดาวราหูย้ายนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับย้ายวันนี้นะฮะดังนั้นสัปดาห์นี้นะฮะมันก็จะเกิดแรงกระเพื่อมนะฮะในเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ระวังการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ใช้สติดีๆนะฮะแล้วบางทีเราจะเกิดแรงกดดันอะไรหลากหลายอย่างครับในช่วงนี้นะฮะจะต้องให้ต้องตัดสินใจให้ต้องจัดการแก้ปัญหาหรือมีเรื่องเร่งด่วนอะไรที่เข้ามานะครับแทรกด่วนเข้ามาในชีวิตเรานะฮะใจเย็นๆนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะของการกระเพื่อมแรงกระเพื่อมของดาวนะครับที่มันโยกย้ายเดี๋ยวสักสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อๆไปนะครับเดี๋ยวแรงกระเพื่อมมันจะเบาบางลงนะฮะเราจะรู้ว่าโอเคหายใจหายคอได้ดีขึ้นนะฮะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีสติดีๆนะครับแล้วก็ใจเย็นๆนะแล้วก็อารมณ์อย่าบูดง่ายอย่าเสียง่ายนะฮะโอเคนะครับแล้วก็คอยดูแล คนในครอบครัวด้วยนะครับมาแล้วครับดูดวงสองสีแล้วก็เออขอบคุณ Super Thanks ครับอย่าอย่าลืมนะฮะ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆท่านนะครับที่มีน้ำใจนะฮะแล้วก็ ดีใจที่ได้เจอกันทุกๆวันนะครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีครับเริ่มที่มังกรนะฮะวันนี้คนมังกรเนี่ยเป็นวันที่มีจุดเด่นนะครับคือหน้าที่การงานนะฮะใครที่แบบติดขัดมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจนะฮะเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้นะนี่ผมมองคนราศีมังกรนะครับเป็นวันที่ดีอย่างครับคือดาวพระจันทร์เขาย้ายอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับมันก็หมายถึงช่วงนี้ยังมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่ามีคนคอยจัดการแก้ปัญหาหรือมีคนคอยเรียกว่าดูแล support นะในยามที่เราเดือดร้อนนะครับมันไม่ว่าจะเป็นบางทีนะอาจจะต้องเอ่ยปากนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเออเราเดือดร้อน แล้วก็มีคนมาช่วยทุกทีนะครับบางครั้งก็ต้องมีคนเรียกว่ามีโอกาสนะที่เราจะไปคุยหรือว่าขอให้ใครช่วยนะครับ เอาจริงๆนะสังเกตไหมคนมังกรเนี่ยอยู่ๆจะมีคนมาช่วยเลยเนี่ย นับครั้งได้เหมือนกันนะ แต่โอเคข้อดีคือเครดิตนะฮะของเราค่อนข้างดีหรือเคยช่วยเหลือใครๆมาก่อนนะฮะ เออพอเอ่ยปากอะไรสักอย่างนะฮะก็ยังพอมีคนช่วยเหลือได้บ้างนะครับทีนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าใคร เริ่มแบบงานมาเยอะเกินนะฮะแจกจ่ายงานบ้างนะฮะ อาจจะให้คนนั้นทำไอ้นี่คนนี้ทำไอ้นั่นนะฮะคือถ้าเราแบกอยู่คนเดียวคุณจะเหนื่อยและหนักนะครับแล้ววันหนึ่งคุณจะ ท้อนะฮะฉะนั้นก็เลยว่าช่วงนี้ ให้ใครนะฮะทำแทนบางเรื่องได้บ้างก็จะดีนะฮะมันจะช่วยได้เยอะนะนี่คือคำแนะนำนะครับเพราะว่ามังกร อย่างที่รู้นะครับว่างานเยอะอยู่แล้วแล้วก็ งานใหม่ๆก็เตรียมเข้ามาอีกนะครับเราก็ต้องแบกรับภาระทุกเรื่องนะครับข้อดีคือมันเคลียร์ได้แหละแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับ ก็โอเคลุยสู้ต่อนะฮะแต่ว่าแจกจ่ายงานบ้างก็จะดีนะครับเพราะว่ายังดีนะครับคือดวง ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือคนที่แบบคอยช่วยเหลือเราได้ฮะเขาก็ยังช่วยเหลือเราได้อยู่หรือว่าพอพึ่งพาใส่ได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่าย มันเป็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่อนข้างเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายจุกจิกนะฮะค่อนข้างเยอะก็ save save หน่อยแล้วกันนะแล้วก็ประการต่อมาถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับมีความทุกข์วิตกกังวลใจมีเรื่องไม่สบายกายใจอะไรบางเรื่องเนี่ย มันก็จะเคลียร์ได้นะครับนี่คือจุดเด่นเรื่องเงินทองนะฮะแล้วก็หมุนเงินได้ทัน ค้าขายขายดีนะฮะมีโอกาสได้กำไรพิเศษด้วย แต่ว่าข้อสำคัญนะครับเดี๋ยวคุณจะมีงานเร่งงานด่วนนะฮะอันนี้ผมพูดล่วงหน้าไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นนี้ดาวอาทิตย์เขาโคจรย้ายนะครับ อาทิตย์ย้ายรอบเนี้ย มันจะมาย้ายแล้วมากลายเป็นงานเร่งงานด่วน มีงานงอกเข้ามาให้เราต้องรีบทำปุบปับฉับพลันบ่อยนะฮะแต่ข้อดีคือมันก็จะแก้ปัญหาแล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาในทุกเรื่องที่คุณเข้ามาได้สำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นเงินและงานนะครับให้สบายใจได้นะฮะถ้าดูผลสำเร็จเนี่ยโอเคน่าพอใจเรื่องความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดแล้วก็ไม่โสดครับดาวความรัก พึ่งพาใส่ได้แต่ว่าช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้แฟนคุณมีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับในช่วงนี้ข้อดีอย่างคือระยะเนี้ยถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจครับ แฟนยังพอพึ่งพาอาศัยหรือเป็นที่พึ่งทางกายทางใจ เป็นที่ระบายได้นะฮะถ้าใครไม่มีแฟนนะฮะก็จะกลายเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าญาติพี่น้องบางคนที่เราสนิทสนิทด้วยนะครับแปลว่าคุณยังมีใครที่พึ่งพาอาศัยได้อยู่นะฮะสุขภาพร่างกายนะครับ ช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวนะฮะภูมิแพ้แล้วก็ความดันท่านที่ในวัยสวระวังน้ำหนักตัวที่เพิ่ม มีปัญหาเรื่องปวดเข่านะครับเดี๋ยวก็ปวดหลังนะฮะปวดหลังปวดเข่าปวดก้นกบเนี่ยช่วงกลางลำตัว จะมีปัญหาได้นะครับต่อมา ชาวราศีกุมนะฮะกิจกรรมภารกิจครับคนราศีกุมวันนี้หน้าที่การงานหรือการทำสิ่งก็ตาม วันนี้มีความคืบหน้านะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องจัดการนะครับโอเคนิดหนึ่งหนึ่งคือมันจะมีคนช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดีขึ้นนะฮะนี่ผมมองนะฮะคนราศีกุมเนี่ยระยะเนี้ยเป็นระยะที่ดวงเด่นในเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรอง ดวงเด่นในเรื่องการเคลียร์งานจัดการเรื่องสำคัญสำคัญดวงเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนานาที่คุณวิตกกังวลนะครับดังนั้นช่วงนี้มุมดาวยังพอพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างได้มุมดาวยังพอจะแก้ปัญหาต่างๆนานาที่คุณต้องการให้สำเร็จได้มุมดาวยังพอจะ หรือว่าหาผลงานนะครับในเรื่องเงินกับงานนะฮะให้ เรา สำเร็จนะฮะก็ได้นะครับง่ายๆคืองานเนี่ยยุ่งเยอะหน่อยแต่ก็เคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาสำเร็จได้ เรื่องเงินนะครับในช่วงนี้ก็ข้อดีนะคือถ้าเดือดร้อนหรือมีปัญหาเรื่องก็ตามจะมีเงินหมุนเข้ามาทันเวลานะฮะและมีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับนี่จุดเด่นนะฮะเออมีอะไรที่ชื่นใจหน่อยนะฮะในเรื่องเงินทองเนาะ ข้อดีนะฮะในระยะเนี้ย ช่วงนี้มีเสน่ห์นะครับเวลาพูดเวลาคุยเวลาเจรจาอะไรกับใครเรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาครับถือว่าได้แรงใจที่เราต้องการนะครับฉะนั้นกุมวันนี้ลุยงานได้เต็มที่ แล้วก็ใช้วานคนพอได้อยู่ แล้วก็ คุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์พอได้อยู่นะฮะหรือว่าจะเก็บเกี่ยวผลิตผลทางการเกษตรนะครับก็ได้เรียกว่ามีบางคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับเรื่องของที่ดินทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับจ้างนะครับ ใดๆก็ตามวันนี้ทำงานเชิงรุกนะฮะวันนั้นผมให้คำนิยามว่าวันนี้ลุยเต็มที่ได้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะก็มีนะไม่ใช่มีนะครับ หนึ่งนะฮะคือเรื่องของคุณจะเจองานแก้ปัญหาหรือถ้าใครเดือดร้อนเขาจะนึกถึงคุณนะฮะแล้วให้เราไปช่วยเหลือแก้ปัญหาแล้วก็แก้ได้นะครับก็ให้รู้ว่า งานหลักเราต้องทำงานย่อยงานยิบงานอะไรแทรกๆเข้ามาหรือว่าแบบสั่งงานด่วนเข้ามาก็จะมีนะครับแต่ว่าคุณจะรับมือได้นะฮะนี่คือจุดเด่นนะแล้วประการต่อมาครับ มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆนะฮะเวลาคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีแล้วก็มีโอกาสจะสานต่อความสัมพันธ์นะฮะกับตัวเราเองได้นะครับแปลว่าความรักยังพอจะพึ่งพาใส่ได้ความรักยังพอจะ คุยแล้วก็เคลียร์ถ้ามีปัญหาระหว่างกันและกันได้โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักก็ถือว่าช่วงนี้ยังพอพึ่งพาใส่ได้นะครับตัวเองแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวดาวอาทิตย์เขาจะย้ายนะครับมาอยู่ตำแหน่งมรณะนะฮะแล้วก็อยู่คู่กับดาวพุธนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงคือหนึ่งแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือสอง จะมีเหตุให้ดูยุ่งๆนะฮะหรือมีภารกิจบางคน มีภารกิจในการที่ เดินทางนะครับไม่เราก็เดินทางกับแฟนเดินทางนะฮะก็เจอน้อยลงนะครับ ต้องบอกว่าจากนี้ไปคุณจะเจอกันน้อยลงนะหรือว่าอีกอย่างคือ อยู่กันได้เรียกอยู่ด้วยกันแหละแต่ว่าดูงานยุ่งๆนะฮะเวลาเหลื่อมกันนะฮะอะไรก็ตามนะมันจะมีเหตุให้ห่างกัน เล็กน้อยนะครับในช่วงจากนี้ไปนะครับ ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะฮะเราก็เตรียมความพร้อมมานิดหนึ่งว่าเออถ้าอยู่ๆช่วงนี้เออเราก็ยุ่งเขาก็ยุ่งนี่คือปกติตามดวงชะตาเลย หรือว่าเธอทำไมช่วงนี้แฟนร่างกายไม่ค่อยดีนะครับก็ตามดวงชะตาเหมือนกันนะฮะหรือว่าทำไมอีกอย่างคือช่วงนี้ แฟนค่อนข้างเครียดนะฮะแล้วก็อารมณ์แบบหงุดหงิดใส่ก็นี่ตามดวงชะตาเหมือนกันนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอนะครับถ้ารับมือหรือว่ารู้ดวงล่วงหน้าก็จะได้แก้ปัญหาได้นะครับโอเคเนาะประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้มีการร้อนในครับเจ็บคอแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับท่านอยู่ในวัยสวครับมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของโรคประจำตัวนะครับดูแลร่างกายดีๆฮะ ต่อมาครับชาวราศีมีนครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีของคนราศีมีนครับใครที่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับให้ทำ ดวงมันเด่นในเรื่องของการทำงานเชิงรุก ดวงมันเด่นในเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกนะฮะว่า ชาวราศีมีนนะครับช่วงนี้ดาวหลายดวงมารุมมาตุ้มนะครับอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับก็ผมก็เตือนนิดนึงว่าระยะนี้ ให้ระวังนะครับหนึ่ง ตัวเองป่วยไข้ไม่สบายสองระวังโรคประจำตัวสามช่วงนี้ครับมีอาการโรคปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับหรือว่าไม่ค่อยสบายสบายตัวผมห่วงเรื่องโรคประจำตัวมันจะกระทบงานหลักของเราด้วยนะฮะบางคนเป็นความดันบางคนเป็นไมเกรนบางคนเป็นเบาหวาน บางคนมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับร่างกายครับไม่ค่อยสบายสบายตัวแปลว่าช่วงนี้คนราศีมีนจะมีปัญหาเรื่องร่างกายหรือคนในครอบครัวนะครับมีความห่วงวิตกกังวลนะครับ มันเลยไม่ค่อยมีสมาธิกับการทำงานเพราะฉะนั้นงานจะหลุดตกหล่นได้ง่ายเล็กๆน้อยๆได้ง่ายนะฮะแล้วก็ตอนนี้ดาวราหูโคจรเข้ามาทับนะครับ ระวังเรื่องของการตัดสินใจ ถ้ายังไม่จำเป็นเรื่องของการตัดสินใจก็เบรกเบรกไว้ก่อนนะครับถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ คุณต้องมีที่ปรึกษานะฮะมันต้องมีคนที่เป็นกูรูผู้รู้นะฮะพอปรึกษาได้นะครับโอเคเนาะแปลว่างานก็ประคองประคองไปก่อนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีอะไรที่เป็นปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับอย่าเพิ่งแบบทุกข์วิตกกังวลนะครับบางอย่างมันอาจจะใช้เวลาในการแก้ปัญหาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นในการแก้ปัญหาทำตามหน้าที่ของเราไปนี่คือหลักของวันนี้เลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินดีนะครับ ช่วงนี้ถ้าเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจยังพอที่จะมีที่พึ่งนะครับนี่อย่างน้อยก็มีทางแก้ทางออกในเรื่องเงินทองมีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามานะฮะการที่จะทำอะไรก็ตามระยะนี้ สิ่งต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับคือเรื่องของคนนะฮะจะสร้างปัญหากับเรานะครับ อาจจะมาหลอกลวงหรือว่ามิจฉาชีพหรือว่าคดโกงหรือว่าเปรียบนะครับฉะนั้นระวังนิดนึงนะฮะคนราศีมีนเรื่องของคนรอบข้างนะฮะจะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ทุกข์วิตกกังวลใจ เนื่องจาก เข้ามาแล้วมีผลประโยชน์นะครับแล้วก็ระแวดระวังระแวงนะครับฉะนั้นช่วงนี้อย่าเชื่อใจใครเอาง่ายๆนะฮะใครมากู้ยืมเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้เงินตามปกติไปนะครับใครที่ค้าขายนะฮะวันนี้ถือว่าผมมองว่าขายดีนะ หรือมีกำไรพิเศษพิเศษนะฮะ แต่ทำอะไรด้วยตัวเองดีสุดใช้ไว้วางใครช่วงนี้ยากหน่อยนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะฮะระยะนี้คนที่โสดนะครับดวงเด่นนะฮะความรักในช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ คนใหม่ๆเข้ามานะครับนะใครที่แบบโสดอยู่นะฮะยังมีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ประตูปิดตายแล้วนะฮะยังมีนะฮะราศีมีนยังมีแนวโน้ม ดาวราหูเนี่ยมันมาเปิดโลกนะฮะอาจจะมีคนใหม่ๆแทรกเข้ามาแต่ถ้าใครเข้ามาช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะฮะดึงเชงไว้ก่อนให้ช้าๆก่อนเพราะว่า ราหูเนี่ยมันเป็นตัวหลอกมันจะส่งตัวหลอกมาก่อนตัวจริงนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะฮะต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักก็ถือว่าช่วงนี้ มุมดาวระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายมุมดาวชุดที่จะมีเหตุให้ห่างกันเล็กน้อยมุมดาวจะมีเหตุให้ช่วงนี้มีปัญหานะครับจุกจิกกวนใจเล็กๆน้อยๆต่อกันนะครับฉะนั้นคนราศีมีนช่วงนี้ต้องใจเย็นๆแล้วก็หนักแน่นแล้วก็อย่าหูเบานะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะคือต้องระแวดระวังแล้วก็มีอะไรให้คุยแล้วปรึกษากันนะครับอย่าคิดไปเองนะฮะ สุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอท่านจะไปสวครับปวดท้อง ท้องผูกท้องเสียแล้วก็หัวเข่ามีปัญหานะครับหรือว่าพวกข้อต่างๆตามร่างกายมีปัญหานะครับต่อมาครับคนราศี มังกรนะฮะเสน่ห์มังกรครับเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นไม่น่าครับวันนี้ที่ดวงตานะครับ <coughs> คิ้ว ทรงผมนะครับกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานวันนี้หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะเลยนะครับมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทำการเคลียร์งานต่างๆนานาพอใช้ไว้วานใครได้ แล้วก็ในเรื่องของการงานครับดาวอาทิตย์จะโคจรมาย้ายอยู่ตำแหน่งการงานและอาทิตย์ความร้อนถูกไหมฮะ จากนี้ไป คุณจะเจอ งานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลัน งานที่สั่งเช้าเอาเย็นเอาบ่าย คือเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยแต่ก็ทำได้นะครับแล้วก็ระวังอารมณ์ครับช่วงนี้คนจะหงุดหงิดง่ายปากจะไวนะครับ เรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้เตรียมการป้องกันนะฮะคือช่วงนี้ถ้าคุณทำงานพยายามวางแผนงานล่วงหน้าไว้นะครับเยอะหน่อยนะถ้าแบบไปด้นสดหน้างานเดี๋ยวมีปัญหานะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะเสน่ห์กุมเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาร่างกายกลิ่นหอมแล้วก็เรียกว่า มีปัญหาเรียกว่า ใบหน้าเกลี้ยงเนียนนะฮะแล้วก็เปิดหน้าผากได้ยิ่งดีใบหน้าให้แบบสดใสเข้าไว้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยก็ได้ดีนะฮะแล้วก็กิจกรรมครับคนราศีกุมนี่ ช่วงที่ผ่านมาครับ ดวงมันเสียเงินเยอะนะฮะแล้วก็มีเรื่องคนรอบข้างป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบสูญเสียนะฮะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าระยะนี้ต้องระวังเรื่องของการหมุนเงินระวังการใช้เงิน แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเราคนใกล้ตัวดีๆครับเพราะว่าร่างกายหรืออายุขัยที่บางที อายุน้อยนะครับไม่จะเป็นว่าจะต้อง อยู่อายุยืนนะครับมันก็จะมีเหตุไปก่อนวัยอันควรก็มีครับอันนี้ผมพูดถึงว่าช่วงนี้อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะครับเพราะว่า คนราศีกุมคนรอบข้างช่วงนี้คุณอาจจะได้ข่าวหรือได้ยินหรือรู้จักคนรู้จักนะฮะอ้าวอยู่ๆก็ไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยมันจะมีเหตุปัจจัยเรื่องข่าวคราวแบบนี้บ่อยนะครับเราก็จะ ให้รู้ว่าโอเคอยากทำอะไรให้รีบทำนะแล้วก็อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับฉะนั้นคนราศีกุมช่วงนี้การงานจะยุ่งๆเยอะหน่อยนะฮะก็ทำเต็มที่ไปแล้วถ้ามีอะไรที่เป็นโอกาสให้คว้าไว้นะฮะเพราะบอกเลยครับว่าบางทีคนเรา มันไม่ยั่งยืนนะครับโอกาสมานะครับคว้าไว้ก่อนนะฮะทำได้ไม่ได้คว้าไปก่อนนะฮะโอเคนะ ฉะนั้นกลุ่มช่วงนี้ลุยงานเต็มที่และอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี มีนครับเสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีเข้มๆครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอมเลยครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ที่ต้องระมัดระวังนิดนึงคือเรื่องของงานเร่งงานด่วนเข้ามานะฮะแล้วก็เรื่องของถูกเลื่อนนัดผิดนัดต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายนะฮะแต่ข้อดีคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนยังมีคนช่วยเหลือ มีเรื่องของการตัดสินใจนะครับช่วงนี้จะมีช้อยนะครับให้เลือกไม่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักครับช่วงนี้จากนี้ไปคุณจะมีทำไหมดีไหมลงทุนไหมคือมันจะมีตัวเลือกนะครับที่ต้องตัดสินใจนะฮะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งตัดสินใจคนเดียวช่วงนี้หาคนที่เราเคารพแล้วก็เราศรัทธาหรือว่าเขามีความชำนาญถนัดในบางเรื่องเนี่ยให้มาช่วยนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะโอเคนะก็ลุยสู้ต่อครับดวงยังไหวอยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ อาจจะเจอแรงกดดันหลายเรื่องหน่อยนะฮะแล้วก็ระวังเรื่องครอบครัวนะครับดูแลประคองดีๆนะครับไปแล้วฮะโชคดีมีความสุขนะครับถ้าที่ฟังกลางคืนก็ขอให้หลับสบายแล้วก็หลับฝันดีนะครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตครับมีสิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีขอให้ มาลายหายไปหรือว่าสามารถจัดการได้นะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสู้ต่อครับสวัสดีครับ